ค่ะ ทักทายนะคะเด้อบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ ทักทาย เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว ทุกฝั่งเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อที่บ่ถิ่มกันอีหลียัง ยังไม่ลืมกันมื้อนี้ก็สิมากินบักม่วงเลยค่ะ ตั้งแต่มาจากอิหร่านน่ะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้ออกไปไสมาไสเลยค่ะ อัน สมุยร้อนมากเลย อ้อ วันนี้ อันได้เบิ่งข่าวได้ดูข่าวอันเกาะสมุยนะคะ ที่ว่าแหม่มฝรั่งเศสอันเพิ่นเสียนะคะเพิ่นตายเนาะที่ว่ายิงตัวเองตายน่ะ ข้างภูสระน้ำอ่ะ เพิ่นใจดีคักเนาะค่ะเนาะโชคดีของอันแม่บ้านทำดีได้ดี มีถมไปคือเพิ่นว่าล่ะค่ะมากินบักม่วงอันซอม่วงแก้ว ไปซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ โลละแปดสิบบาท อร่อย มักแบบนี้แหละค่ะ มักแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ แม่บ้านเราโชคดีเนาะค่ะเนาะอืมชิเว้าบักม่วงหรือชิเว้าเรื่องอันแม่บ้าน อันเพิ่นลดได้ รับมรดกตกทอดทรัพย์สินเงินทองของอันแม่ใหญ่ฝรั่งเศส เลาฆ่าตัวตายไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นเฮาเนี่ยเฮาสิให้อยู่ดอกจักยี่สิบสามสิบล้านถ้ามีปานนั้นเนาะพอดีนำเฮาเฮาก็สิบ่ให้เบิด ถ้าเป็นเฮานะเฮาก็จะไปแจกแจงซื้ออุปกรณ์อันทางโรงพยาบาลพุ่นน่ะค่ะเฮาจัดแจงเงินซะก่อนเนาะจั่งเฮาจั่งสิลาโลก ถ้าเฮามีหลายว่า มีหลายคือเพิ่นอัน กับช่วยอันเด็กยากไร้ทุนการศึกษาเด็กไหมคะเยอะแยะเนาะที่คนทุกข์คนยากที่เพิ่นบ่มีก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้แม่บ้านก็ให้ค่ะแต่ไม่ได้แบบให้ก้อนเดียวอยู่ตกอยู่กับคนหนึ่งคนใด ก็แบ่งสรรปันส่วน ถ้าเป็นของเฮานะ อันนี้ว่าพูดถึงของเฮาแต่เฮาบ่ได้มีคือเพิ่นดอกค่ะ พูดถึงพูดถึง พูดถึงสมมุติว่าให้อันไอ้คนที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่เด็กน้อยที่บ่มีโอกาส เด็กกำพร้าสักส่วนแบ่งแต่ละจุด ดูว่าอันไหนเหมาะสม อันไหนไม่เหมาะสม ค่ะ เงินหลายปานนั้นเนาะโอ๊ยผัวเก่านางบ่ให้เด้อค่ะเด้อค่ะมันปานางแล้วนางก็ตัดหางปล่อยวัดเลยจ้ะ นางก็สิไปให้คน ทุกคนยาก ที่สองไร่ ทำนางมีเงินหลายปานนั้นนางสิสร้างเป็นอัน บ้านพัก อพาร์ตเมนต์ ให้คนที่ยากไร้มาอยู่ค่ะถ้านางมีเงินหลายขนาดนั้นที่ก็สองไร่ บุญเฮาบ่ฮอด บุญของแม่บ้านเพิ่นเนาะเนาะ กรอบกรอบ
มันอร่อยเกินไม่อร่อยดีกว่า
มักจั่งซี้ล่ะค่ะ มักแฮ่นแก่น อมเปรี้ยวอมหวาน ทุเรียนก็มาคำห้ามนี่ค่ะสุกแน่บ่สุกแน่
อันนี้เปรี้ยวอมหวาน
โอเคค่ะ มาทักมาทาย อืม แม้จะขายสินค้า อันนำเข้า นะคะ นำเข้าอัน น้ำหอมสเปรย์แร่ทองคำค่ะ ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเมื่อใดจะเอาลงรูปให้เบิ่ง จับต้องได้ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ นำเข้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ